จังหวัดนนทบุรี จัดเป็นหนึ่งในห้าสุดยอดพระปิดตาของเมืองไทย หรือพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก ชุดเบญจภาคี นอกจากนี้แล้วตะกรุดมหาโสรสมงคล ก็เป็นที่สุดแห่งความนิยมที่นักสะสมพระเครื่องใฝ่ฝัน ชนิดที่เรียกว่าของแท้ๆหายากกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก มวลสารที่ใช้สร้างพระปิดตานั้นเป็นมวลสารที่หลวงปู่เอี่ยมเก็บมาระหว่างเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ ท่านได้รวบรวมว่านไว้จำนวนมาก และว่านเหล่านี้ได้ถูกนำมาบดผสมกับผง สร้างเป็นพระปิดตาอันลือชื่อ รูปแบบพิมพ์พระหลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างขึ้นเอง ลักษณะขนาดทรงแม่พิมพ์แบ่งเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก ส่วนมากด้านข้างจะมีตะเข็บ ซึ่งมักจะปริหรือแตก เพราะด้วยกาลเวลา เนื้อผงคลุกรักนี้ เมื่อสร้างและพิมพ์เป็นองค์พระแล้ว ยังทาด้วยรักสีดำ หรือรักน้ำเกลี้ยงผสมชาติแดงไว้ด้วย ทั้งหน้าและหลัง ดังนั้นผิวจะมีเม็ดแดงๆอยู่ทั่วไป บางองค์มีทองปิดไว้ด้วย บางท่านยังเข้าใจผิดว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมมีจำนวนมากมายหลายรุ่น ความจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เนื่องจากท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์และกระแสจิตแก่กล้า ดังนั้น